เกม League of Legends นะครับ ผมปองชนะคนเดิมนะครับ วันนี้ครับเรามากับเพื่อนเก่าด้านเดิมๆกับกากเหมือนเดิมครับ บี วาย พี กับเอ่อคุณน็อตนะฮะ แล้วก็วันนี้สมาชิกใหม่ครับ ไอซ์หนึ่งศูนย์สามสี่สามครับ เป็นได้มา
กูปาก
โอ้โหโดนนะ
อันนี้ก็โหดแล้วก็ตั้งคลิปเลย โอเคครับจะพูดอะไรมากมายครับ คนนี้ครับมิดเลยตัวจีเสียงจีครับ โคตรโฉด
มิดเลนหาเลย เล่นไม่เป็น
เล่นไม่เป็น
นะฮะเป็นไงบ้างในเกมนี้ครับเราดูนะฮะ
อย่าลืมมาแก๊งกันนะครับ
เอ่อไม่ทราบว่าใครรู้ว่าวิดิกนัทมันเปิดมันเปิดวัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเจมเจมเจม
มันขึ้นมาเร็วๆนี้ครับ
ไหนก็บอก
แต่ผมเชื่อว่า
บอกใต้คลิปด้วยบอกใต้คลิปด้วยถ้ารู้นะ
เจมเจม
อะไรครับพี่หมี
เอ็งไปเลนไหนอะ
นั่นสิ ไม่ได้คิดเหมือนกันอ่ะ เออว่ะไม่ได้คิดเลยนะเนี่ย ไหนก็ได้มั้ง
เอ้ย
ไปทุกเลน
เจฟมันเลนบอลไม่ใช่ไง
เจสมัน mid lane
เฮ้ยไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่จริงเกมไม่ชอบ
top ก็ได้เจฟอะ top ก็ได้
ไม่ไง
ไปไปอยู่กับ เอ ดี ไป
เออ อยู่กับมิฟอร์จูนดีกว่าไม่ได้ไม่ไง คือ skill เจสอะไอยิงผ่านไอ้น่ะมันแรงชอบ มันสะใจดี
แรงไม่พอไกลด้วยไง
ยิงโดนเหรอเจมส์
เฮ้ยระดับนี้แล้ว อย่าพูดอย่างนั้นสิเพื่อนไอ อ่า
ไม่โดนยิงไม่โดน
โดนไม่มีคือไม่ผมเกินไปแล้ว ขึ้นนั่นเนี่ยตั้งลำเลยเนี่ย
ขึ้นเลยแหละตั้งลำเลยแหละ
ตั้งลำเลยครับจังหวะเนี้ย
เฮียเฮียนสัส
ทำไมต่อ
มีครับคลิปนี้ออกสื่อนะคะไม่เอาไม่พูดนะไม่พูด
คุณนะครับคุณเป็นคนเล่นเองครับ
เฮ้ยเราเหรอ
อ๋อถึงว่าแหละทำไมอยากเล่นเอา skin นี้มา
เพิ่งเห็นเหรอ
จริงจริง
สาบานเพิ่งเห็นเหรอเนี่ย
พวกกูเห็นเป้าไม่มีคนเห็นเป้ากู
เออสวัสดีครับใครเข้ามาเอ่ย
ครับไง
แชมป์ครับ เล่นกันยังอ่ะ
แชมปี้อะ
อยู่ในเกมครับแล้วกำลังอัดอยู่ด้วย
กำมันไม่กลัว
อ้าว
สรุปกูไปไหน
ไปคนเดียวนะจ๊ะ
มาพี่เอ็มมากับผมก็ได้
มีคนหลุดว่ะ
มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน
ใครเอ่ย ฟอร์จูน
ไอไป top lane ดิครับ
เอาในนี้ตอนวิ่งมา top lane แล้วอ่ะงั้นวิ่งไปล่างก็ได้
มีไลเกียร์ ใครเจสไปข้างล่างเลยครับ
ออกกลางเลยเหรอ
เอาออกกลางเหรอ
ออกกลางเหมือนเกมนั้นที่เคยไก่แชมป์อ่ะ นี่เป็นตัวละครนี่เป็นตัวละครใหม่นะคะที่ผมไม่เคยเล่นในหมวดไม่
มาเราต้อง ไอไอ
อะไร
เคยเล่นมาก่อนเลยฮะเคยอ่านแต่ skill นะฮะ
เออตอนนี้เราจะมา
แล้วพวกมึงสองตัวลงมาทำไมเนี่ย
ลับๆในดงหญ้า
มึงอะครับไปเล่นบนไปครับไปเล่นตอนอะ
ผมแข้งน้องใหม่นะครับ
มานี่มานี่มานี่
กลัว
จะออกได้
ไอเจมมานี่ไอเจมมานี่
ไม่ต้อง ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยอยู่เลนดีๆเลย
อย่าเลยน็อต
มาว่ะ
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
รอ
หลบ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 
นี่ได้รีสกิลตัวเอาตัวรอดดี
ไม่ว่าลูลู mid lane นะ
สักพักลูลู top
ลูลูมิดเลนเหรอ ไม่น่าใช่
อ้าว
ไม่ใช่
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงจริงจริงว่ะจริงว่ะ
กูนี่คาดไม่ถึงเข็มขัดกูสั้นขึ้นมาทันที
เดี๋ยวครับคุณผู้ชม แม่เข็มขัดยาวเลยว่ะ
เกินคาด
เออขอบคุณครับ
เออ ใช่ครับ
นะซับเจนะครับเขามีอาวุธสองสายคือเป็นเอ่ออะไรนะชื่อ skill ว่าอะไรนะ
เพื่อนอย่าหวังไงกูมากกูเล่นมือเดียวอีกมือ
เอดี
กินข้าว
Mercury Hammer กับ Mercury เอ่อชื่อ skill ว่าอะไรวะ อีกสกิลอีก skill นึงชื่อว่าอะไร ลูลู เลนล่าง
I'm always ready.
ผมขอสาบานให้เกียรติกับลูกเสือนะครับว่า
คุณโดนเฟิร์สบัตร
เจส first play ครับ
คุณโดน first blood โอเคครับ
ไม่ first party ไม่ first party
อยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
skill ของลูลู skill หนึ่งเขาครับเพียงแรงครับ ซึ่งก็แรงนะ แรงนะ skill นะเอ้ายิงไม่โดนว่ะเฮ้ย มันต้องเปิดกำแพงสายฟ้าก่อนจะยิงโดน
Bring down the hammer.
มันมี first blood มี second blood
คัต เติ้ลบัตคัตเติ้ล
second blood
แล้วก็จะตามมันไปแล้วนะ
บัต
เจอ cotton bud ไอ้สัส
second blood
โคตรคันหูเลยแหละ
คันหูด้วยนะ
คันโหไม่รู้เป็นอะไร เพลงนี้ดักแก่กันจริง
มีแม่ง ไม่ไม่แก่นะ
ตัดแก่ว่า
ไม่แก่นะเพิ่งปีสองปีเองนะเว้ย
ไม่แก่หรอกไม่แก่ คัน
คันคันหูครับคันหูคัน
อย่า
ตอนเนี้
หูไม่
เพิ่งคันอย่าเพิ่งคันเพื่อนเล่นให้จบแล้วก็ไปคันในห้องน้ำ
ยคัน คันหัว ไอสัตว์กูคันหัว
ก็สระผมไง
เอ่อ
ไม่เอาขี้เกียจ
Light our path.
มันโคตรสอแต่ละคน
หมีไม่คันคิดกูสอเลยว่ะโห
มันสอนตั้งแต่คลิปที่แล้วป่ะ ประเด็นคือมันตั้งแต่คลิปแรกแล้วป่ะ ฮะ
อย่าพูดอย่างนั้นดิเขาก็รู้หรอกว่ากูอัดคลิปมาเดียวกัน
คลิปที่แล้วกูหิวข้าวคลิปนี้กูแดกข้าว
Never.
ไม่เอาไม่พูดดิ
มึงจะมึงก็เปิดเปิดโปงไปเลย
มันคือเรื่อง
จะปิดบังทำไมวะเจมส์
เราไม่ชอบเปิดเผย ครับ
Never a wrong step.
ครับตอนนี้ครับสองหนึ่งครับ เลนผมเอ่อเลนสองพันหนึ่งกับพัทลูลูหนึ่งหนึ่งนะฮะลูลูหนึ่งนะฮะตอนนี้
ไอ้เชี่ยลืมดูเลือดตัวเอง
อาลีครับมากันใน skin บ๊อบสตาร์นะฮะ
Time to make a stand.
คาตาลักขึ้นนะ
เฮ้ย
first blood ตกเป็นของเอ่อเชนนะฮะ
ขอบคุณดับเบิลดับเบิลสี่ก่อน็
แล้วก double kill จาก เอ่อทารอนนะฮะเรื่องที่ดีครับ
Pave.
ทำไมกูไม่ได
เรียกว่าจังหวะเว้ย้
ไม่เอาไม่ร้องไม่เอาไม่ร้อง มีหนึ่งทีเจ็บไหมละตัว
อ่านึกว่าค้างนะฮะ
แล้วจริงมันกลางจริงดิ
เออ
ไม่เห็นนะ
มึงเคยเห็นว่าล่ะจิงกลางอะเถื่อนเว้ย
คือความจริงอะถ้าเกิดว่าไม่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครกลางอะลูกควรจะกลางจริงๆอะ
มีเมตา
อย่างที่ไม่อึ้งเลยยงแดง
สำหรับการเล่นเจส first play ของผมนะครับ ก
เออกูเพิ่งเล่นตัวนี้ตัวแรกครั้งแรกดังนั้น
็
คือมันควรทำ skill ไหน
ผมก็ตัวนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะ
ใช่เหรอครับ ได้ข่าวลงมาแล้วในคลิปหนึ่งครับ <laughs> วิญญาณแถได้ข่าวลงมาแล้วในคลิปลงไปลงมาแล้วในคลิป ทำทรงไว้อ่ะ
ทำซุงไว้หมด
เฮ้ยเฮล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 
แล้วก็แพ้ด้วย
เบิร์ด
เฮล
สำหรับ skill ของเจนะครับเขามี
ตั้งปอง
skill ทั้งหมด อืมเจ็ด skill ครับเจ็ดครับเจ็ดครับ
สี่ skill ด้วยกัน เออว่ะ
กูเล่นเจนะเพื่อจะเย็นดิ ก็เขาสามารถเป็นอาวุธของเขานะครับ จาก Mercury Hammer ครับเป็น Mercury เอ่ออะไรวะอย่างนึง
พวกใจโลเล
เป็น Mercury Cannon นะฮะก็เท่ดีนะฮะ มือสายฟ้ากับ
อีกตอนกอง
คอสายฟ้า โคตรจะเท่ แล้วก็คลิปผมคลิปผมนะครับ
ปล่อยมันไปน็อตมันปล่อย
วานดูกันบ้างนะครับไอ้พวกที่อัดด้วยนะฮะ โดยเฉพาะมึงเลย
สักวันจะดูปฏิญาณไว้
โดยเฉพาะมึงเลยครับอลิ
มานะ เฮ้ยปิ้นไปข้างล่างแล้วอันติ
อาจริงมาข้างล่างเหรอ
เนี่ย
อันติ
อะไรผ่านหน้า
อ๋อ อันตี
ไม่โดนก็พอ
ออกข้างบน
เฮ้ยน็อตได้ป้อมเลยปะล่ะ มึงแทง
เอาเลย
มันไม่ร่างปลอมมาเอาจริงเหรอ
แม่งมึงเอ้ยกูเนี่ยแทงสับ
โอ้
เล็กตอนได้ไปหนึ่งคิวจังหวะนี้ครับ
เอาชิบหายแล้ว
หาสิ
น็อตยืนเลนหน่อยกูเดี๋ยววอล์กวาร์ปมา
ตันไปตันนี่พอดีมาพอดี
เล่นมุกไม่มีใครแก้แม่งเซ็งว่ะ
อ่ะไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินเหมือนกัน
ช่างมันเถอะ
ไม่นั่ง ขอโทษครับขอโทษ
เอ่อไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านที่มา skill เลยอะ
กูเอาอันนี้ออกมาทำไม
ยิง
เล่นหน่อยให้วาร์ปบอกนะมีวาร์ปอยู่
อันนี้ครับกดเลยรู้ๆอยู่ครับแต่ว่ายังเอาไม่ได้นะครับ ไม่สามารถกดลงได้ แต่ว่าคุมเลยได้ดีฮะ อืมหนึ่งแจ๊ะ
เอาอีกแล้ว
เจสนะครับตัวละครใช้มาเยอะมากนะครับแต่ว่าเขามี skill skill ของเอ่อ skill อะไรวะ
กลับบ้านกันไปน็อต
skill Lightning Field นะครับหรือ skill สองของเจสในร่างคอนนะครับ passive ของ passive ของ skill นี้คือ เมื่อคุณทำการโจมตีใส่ ทุกครั้งที่ทำการโจมตีนะครับ จะทำให้คุณได้รับ mana เพิ่มขึ้นมาแปด mana ครับ ซึ่งก็ดีเนาะ
เบ๊ะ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 
จริงเดียว
ปากเลยสัตว์
มึงนั่นแหละ
บนแล้วอันติข้างบนอันติข้างบน
เฮ้ย เฮ้ย มึงกล้าให้ caster หุบปากเหรอ มึงใจกล้า
ไอ้นี่ยิงมาอีกแล้ว
อะ
บ่นรำคาญ
เชี่ยยิงอะไรบ่อยๆวะ
อินมัน รัวเลยก็
เออมันโปรอ่ะ
เออ
มาทำอะไร
ไม่อันติมันไม่ได้รัวขนาดนั้นป่ะ แต่มันก็ cooldown ไวไป
I will light your path.
ก็คือมันมีมานานี่มันกะ ยิงให้มานาหมดไม่เหลือเลยใช่ไหม
เช่นนั้นแหละ
ไม่แล้วแม่งยิง ulti ไม่สนใจในกลางเลย
I'm always ready.
เข้ามาเนาะถ้าเข้าเข้าได้เลย
กลับบ้านดีกว่าตังพันสองแล้ว
หายไปแล้วทิ้งหายไปแล้วทิ้งกลับบ้านไปแล้ว
เก็บไว้นี่ก่อน
เพื่อนกูมีไอ้นั่นนะ
อะไรครับไอ้นั่นอะ
ไอ้นั่น
ไอ้นั่นคืออะไรอะครับ
ไอ้นั่นคืออะไร
ก็ไอ้นั่นไง
ไอ้ไหลล่ะครับ
อ๋อ
ไอ้นั่นน่ะ
อะไรล่ะ
อย่ามาแกล้งโง่ดิ
ไม่รู้จริงๆ
อ๋อ
แรมเป็ดครับ
ใกล้เสร็จยัง ใกล้เสร็จยัง
น็อต ตามมึงแทงป้อมแล้วรอบนะ
ฮะ
ครับผม
อยู่ในคลิปอยู่ในคลิปอัดคลิปอยู่
อ๋อ แล้วใกล้เสร็จยังอ่ะ
โอ้ยอัดคลิปอยู่โว้ยก็ออกไปก่อนสิโว้ย
ก็ถามว่าใกล้เสร็จหรือยังแค่นั้นแล้วกูก็จะออกไป
ยังเพิ่งเริ่มโอ้
เออแค่นั้นแหละ
โยม
เออ
เออช่างมาเถอะแม่งเอ้ย
Without fear.
ป้อมแตกกูได้กินไส้กรอกอุ่นใจละ
ตั้งตัดเสียงตั้งตัดเสียงแม่งก่อนแล้วกัน
ทิ้งหาย
เลนไหนต้องการให้ไป รู้สึกว่าแต่ละเลนนี่ไม่ต้องไม่ต้องการนะ
ไม่ต้องการใครเลยทั้งนั้นอะสบายสบายกับชีวิต
ทุกเวนพร้อมใจกันพูดว่าซื้อ
โอ้ยคิดคะแนนเริ่มแรงแล้วนะคิดคะแนนเริ่มแรงแล้วนะนายอะเอ้ยวูคองมาเวลห้าด้วย
คนน่ากลัว
มีการสับเลนอยู่ อ๋อนิดาลีไม่อยู่กูว่ามัน
Never a wrong
ฮะ
นิดาลีมันไม่อยู่
มันหลุดใช่ป่ะหรือว่าอะไร
หลุด
มันไม่อยู่ตั้งแต่ต้นเกมไม่ใช่
อืม เออเพิ่งสังเกต
เออเพิ่งสังเกต
อยากแกงกลางยังหมีรอดกันอยู่
มาถ่าย กลับบ้าน มีตังสองพัน
Tear of the Goddess นะฮะ สกิลสกิลดีนะ
Eyes on the horizon.
คิดอะไรอัดหน้านะแต่ไม่โดนนะตอนนี้อาเลียบไปไหนวะ
ใจร่มใจร่ม อยู่บนอยู่ที่บ้าน Engage. ใจร่มใจร่มนิดนึง Our future will be bright. ใจร่ม
แก๊งเรือนล่างเหรอ
มาดิ จะดีมากเลย
บูคองอ่ะ นะนะ
เข้าได้เลยนะแจ๊ เข้าเลย สัตว์บอยเข้า
จะเข้ายังไงแล้ว
แข็งอะไรดีวะ เนาะเออ
โห เอาสกิลเลยนะ
เอาให้ตายนะวูคองกับตัวปลอม
อ้าว เอตันมาไหมครับ
ไม่รู้ครับมาเดินเล่น
พีเค พีเค
พี เค
โหอดหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ย พี เค ต้องอยู่แถวแอ่งน้ำแหม
ล่ะกินปูไปก่อน
กินไก่
ปูนะปู อยู่ไหนเอ่ย แดกอิ่มแล้วกลับบ้านเอาของ
ไม่หยาบคายสิจ๊ะ
มันก็หยาบคายตั้งนานแล้ว
กูควรอยู่ตรงไหนดีวะ
เอ้ย เซนเซนมาเซนมา
กูไหลบนเลย
เซนมาเซนมา จริงจริงจริง
นะฮะจากที่ได้ป้อมนะครับเริ่มแก๊งเลนอื่นแล้วนะฮะ
เฮ้ย อ้าว ได้ยินเสียงมันว้าวตรงนี้
I will light our path.
ไม่มี อ๋ออยู่นั่น
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย มา
จริงมานาน้อยอ่ะ แทงแม่แทงมาป้อมแม่แทงป้อมมันดีไหม
Our future will be bright.
ถึงก็เสียแฟล
Progress.
ฮะ
เอาเลยเฉินน่ะ
ฮะ ฮะ
เอาเหรอเอาจริงเหรอ
ได้ข่าวมันชื่อเชดนะอยู่
อ้าวกูจะเรียกเฉินน่ะ
จริงตายแน่นอน
ให้ดึงคิวไหมครับพี่หมี พอได้ใส่เชดโอ้โห โคตรถึกดีงานเนี้ย อ้าวตายเลยครับท่านผู้ชมฮะ โอ้รอดได้ไงอ่ะปล่อยให้รอดทำไมโอ้ไม่เอาไม่รอดดี
แทงดิทำไมรอ
โอ้โห ultimate ultimate อัดป้อมเลยครับจังหวะนี้
สะเทือน
ไอ้เหี้ยเอาจริง
เปลืองชิบหาย
หิวสัตว์
สวัสดีครับงานดีตอนนี้สิบสองต่อสามฮะ
มิดฟอร์จูนไม่มีคีออก
เออผมไม่ได้เป็น เอ ดี ครับตอนนี้ผมมาเป็น support นะครับ
โอ้โหไอ้สัตว์เกือบตาย
กลับบ้านเลยครับ
อะไรเนี่ย support หก
มังกรนะ
กินมังกรดีกว่า
ตายหนึ่งนะครับว่าไงฟ้า
ผมโดนชามอยู่นะตอนเนี้ย
โดนชามอ่ะโดนความชาม
กินมังกร แต่อะ
โอ้โหออมชามเหรอ
โอ้มุกเลย
โดนชาม
ไปหวาดทีดิ
คนครับ
ตรงนี้
ก็หวานไปแล้วนี่
เพื่อนขอบูบัฟหน่อย
เดี๋ยวโอนให้อันนึง
ขอบ บัฟหน่อยครับ
ปฏิโถเขาตีไปตั้งนานเฮียโดดไปได้เฉย
ขอบูบัฟหน่อยครับ
อ่าเดี๋ยวเอาให้ปีอันนึง
อ่า
เจมส์เขาก็จะแก้แค้นมึง
เอาอะไรเม
แต่ลม
Never a wrong step.
ใจลมนี่ฮาร์ดพาราซอลป่ะวะ
ฮะ
คนละล่มไอ้สัตว์
นั่นใจโลหรือเปล่า ไม่ใช่
ไม่
ใช้ล่มล่มเหมือนไททานิก
พาราซอลนี่เคอร์บี้ป่ะ หรืออะไร
ก็เออไง
โหยเฮียแล้วคนไม่เล่นอ่ะดักแก่ชิบหายบอกบอกอายุเลยเนี่ย
ดักแกตรงไหนวะ
เฮ้ยเคอร์บี้
ปัจจุบันเขายังเล่นกันอยู่นั่งเล่นอยู่เมื่อวาน
หุบปากเลย เอาไงล่ะลูก ไวโก้ค่
ผมไม่เปิด
โอ้โหวิ่งหันกระไดป้อมแม่งเลย
ะ เอาจริงเหรอ
ทุกคนครับ
เออได้แล้วเนี่ย
กูมาแล้วเนี่ย
รอให้แม่งหายก่อนดีตะกี้นั่นน่ะเออนั่นแหละถอนว่ะถอนว่ะ
อ้าว
What? เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมกูตายเนี่ย
ตาย
What? No.
ทุกคน
ไม่รู้ผมเมาครับ
โคตรเชี่ย โคตรแบด
โอ้ยเรื่องรู้เรื่องรู้ดิ
Time to make a stand.
เออ
กดยารัวๆ
ไอเคนี่ออกดาบสายดาบไฟฟ้าได้ไหม
ออกทำไม
เล่นในนี้สออกทำไมวะหลังไฟฟ้า
ไม่รู้
จะออกทำไม
ออกไทม์มา
เคเขาออกแท้งกัน
ได้ ออมเอ็นเลยแหละ
จบแล้วมั้ง เอ๊ะ
งอ
อเอ็นเลยแหละ
Electrify. Without fear.
เอาไงครับลูก
อย่า
อยาก
กูมีวาร์ปแล้วทำไมกู
เออ
ปัญหาเริ่มเกิดที่ไฟแล้วครับ เอากำ
ไอเค
เบอร์มันเบอร์มันเบอร์มันพี่หมีเบอร์มัน
ผู้ชม
เอื้อ
ข่าวมาแฉนะครับ ไม่ตาย
ปัก
ตาอัดคลิปอยู
เอ้าเฮ้ย
่
เฮ้ยปักหวาดด้วยอะไร
อ่าฮะ
แป้ง
ปักทำไม
นั่นสิปักใหม่
เพื่อน
ปักหวาดไว้อะไรไง เพื่อนเราตายอ่ะ
ข้าจะออกตอนยากแล้วนะ
พี่หมีไม่ออกเอ้ย
จริงเวลานี้กูควรดันป้อมนะเว้ยแต่กูไม่ไป
ไม่เอาโม
ไปเถอะ
โมโคโลมอนมาก่อนนะโมโคโลมิคอนอะ
คอนอะไรเบคอน
โมโคโลมิคอนนะไอหนังสือม่วงอะ
เบคอนอร่อยเลยมึง
เบคอน ไม่เอา
I will light our path.
ไม่รู้ดิกูไม่ค่อยสนใจการเอาตอนยาเท่าไหร่ได้อารี
ออกตอนยากก่อน อ่า
เฮียแล้ว
ไอเคตัว ไอเคมียี่สิบห้า
เอา
เยสโคตรหล่อเลย
ตัว
อะไร
เบิร์ดไอเออ แอะตายคาที่
เฮ้ย
เอามันเลยเอามันเลยดู
ไปครับไปตัวกับอาลีครับสปิริรัตอัดไป
เลย
ไวโก้ครับเรียบร้อยครับหนึ่งคิวครับ
เฮ้ย
เอามันเลย
สองคิวครับ double kill ตลอดจากเอ่อ
เอามันอีก เอามันอีกตัวเอามันอีกตัว
พอละ
ชื่ออะไรวะไอนะฮะ
วะ
ลืมชื่อกูเหรอเนี่ย
วี ไอ พี สองคิวสวยๆครับตอนนี้จังหวะนี้ครับตีป้อมแหกนะตอนนี้ป้อมแหกนะ
อยากได้สาม
ได้ข่าวเขาตะคิวสองรอบตอนที่แล้ว แล้วประเด็นคืออะไรบ้างคลิปคลิป
อยากได้อยากโดน
คือ
Never look back.
ไอไอที่อัดไว้อะจะลงคลิปที่จะลงก่อนอะคือคลิปนี้นะ
เหรอ
ที่หมีเขาอุตส่าห์มาที่หมีเขาอุตส่าห์มา
อ้าวทำไมวะ อ๋อ เฮ้ยเราจะให้มิสฟอร์จูนเขาลอกมานะครับ
<laughs> แล้วก็อะไรค่ะ
แล้วอ้าวแล้วเขาทำไมเขาไม่รอให้เราอ่ะ ไปก็ได้วะ
เปล่าเปล่าไม่
Never look back.
ปล่อยมาปล่อยมา
อืมถ้าที่ผมอ่านมานะครับ skill ของเจสนะครับ
กูดันป้อม
เอ่อ เท่นะ
เจ๊จะย่อ
ultimate ของเขา <laughs> เดี๋ยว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 จ้องเลยหรือ
จ้อง
ให้มันหาย มันอยู่นี่ มันอยู่นี่มันจะอะ
เอา เอาไงล่ะจ๊ะ
จริงแม่งยิงอันติแบบ
ทำไมเชนไม่มาออวะ
ยอมแล้วมั้ง
โอ้ย
เอาจริงเหรอน่ะ
ร้อน ร้อนร้อนร้อน
ไวโก้ไปช่วยแล้วจังหวะนี้ครับ
อ๋อ
โดนคาป้อมแน่นอน เอื้อตาย
ตายได้ไงวะ
ก็กูเป็นคนคิวอะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่คาร์กับแชมเปี้ยนก็ต้องโดน damage ใช่ปะล่ะเพราะกูไง
เอ้ยเดี๋ยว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 
จังหวะนี้ครับ ยี่สิบสี่ต่อสิบ นะฮะตอนนี้ อะไรเนี่ยสอง kill support สี่เอเอตายสี่แอชสิบเอ็ดสกอร์โคตรกาก
เอาอะไรมาก
เพิ่งรู้อะ
first play
แม่งเซ็งเลยครับตอนนี้
รู้มือไล่เจนเนี่ยกูไม่เคยมาเล่นกับคนด้วยซ้ำ
ทำไมอ่ะโหดจะตาย
ไม่เคย
ไม่เคย
นี่ก็เหมือนกันเปิดเพลงอัน
ไม่เคย เฮ้ยทำไม first play สี่คนเลยวะ
สี่คนใครบ้างวะ
เหรอ
หมายถึงไอ้นี่ด้วยไงไอ้ เออไม่ใช่สามคนครับ
Eyes on the horizon.
นี่กูแปลกแยกเลยนะแม่งได้ first play
ใช่ ไปเอามังกรกันน้องจระเข้น้อย น้องจิ้งจอกน้อย ไม่น้อยแล้วนะ
Time to
ไม่น้อยเลยครับ
ความจริง
น้อยๆเป็นหลวงเลย
อะไรอะไรไม่น้อยอะไรไม่น้อย
ก็ตัวใหญ่ปะล่ะ
แน่นแน่นเลย
ไม่เหมือนโยเดีย
เหรอ
เฮ้ย
อย่าอย่า
เฮ้ยไม่ไม่เมื่อกี้ไม่จะเอาจริงๆแต่ว่าจังหวะเมื่อกี้จะ skill แกล้ง
กระโดดแล้ว
สาบานเลยอันนี้ไม่ได้เอาจริง ทุบลาดแม่งไม่ได้วะโห ไม่ได้คนเอาตัดปากกันแหละ พี่หมีครับจริงๆมึงออกบุคคลมิคอนเดี๋ยวยังไม่ต้องเสียเวลามาตีบู
อาณา
Our future will be bright.
เชื่อในทีมอ่ะ
ยืด
เออมีออกถ้วยแดงสิครับ
Accelerate!
เฮ้ยเชนเชนเชน
อะไรนะ
ถ้วยทองอ่ะยาหม่องอ่ะ
อ๋อไม่ทอง
Face the future.
เอออะไรลูก อะไรอะอะไรอะจะเอาเหรอ อะไรอะจะเอาเหรอ
ตอนที่กูขอทำให้ กูรู้สึก
โห
ปล่อยคนหิวหิวไป
มันไม่ช่วยอ่ะ
เรารักสงบ
พักว่าที่
ได้
ว่าจะไม่หิวแล้ว
สงบปันป้าเองดิ มีมีแฟนในครับจังหวะนี้ครับ
มัน มันเป็นสัญชาตญาณของนักล้วงเว้ยเจม
อ่ะ
เอ้ยไม่กำ
เวลาเห็นตัวบางยืนอยู่คน อดใจไม่ไหว
อดใจไม่ไหวเมื่อเห็นตัวบาง
หมูบ้า
ตัวบางตัวบางเห็นแล้วมันหิวอยากจะเข้าไป
เดี๋ย
เดี๋ยวเข้า
ว
มัน
เข้าไปไหน
เอาไปฆ่า
เข้าโยนป้อม
เข้าไปกิน
ไง
ยิงอะนะ
เข้าไปกิน
บาลอนไหม
หึ
โอ้สัตว์เห็นเกตดองตังไว้ห้าพันชิบหาย
ไต้หวันจะตายจบเกมได้บาลอน ท่านผู้ชมครับเรามาเป็นเทส
Help me
อย่าลืมนะครับผมพูดแล้วนะครับเรามาเป็นเจ support นะครับโอเคนะโอเค you know
หนอ
No.
ไหนว่า support เห็นออกของ support เลย
support ได้แบบตามสถานการณ์เว้ย กูคิวไม่ได้เคป่ะ
อยู่ไม่ได้
เออ
อี
สารภาพก็ดี
เออ ลองปอม
เฮ้ยชิบ
เอาไปช่วยแล้ว
ทุบ โยนโบมัน ทุบมันทุบมัน เอ้าโหรัดกูอีกชิบหาย
ทำมา
กลับมา กลับมาให้กูหน่อยสิเว้ยให้กูหน่อยเออไม่ได้โก
โปรดกลับมารักกัน
ไม่ได้อีกแล้วอ้า
ยัง ยังรอ
หัวร้อนเกมมิ่ง
มานอน
เรากลัวนายตายก็เลยยัด skill ไป
สาบานว่า
หรอ
ใช่เหรอ
เออ
สาบาน
กลัวเพื่อนตายเว้ย
โอ้โหรัดมันอิมิเตอร์ ท่านผู้ชมครับ อยากจะร้องไห้
กูนี่อยากจะร้องไห้มากกว่ามึงอีกไอ้เจมส์ เฮ้ยฮีโร่ของทีมนะ
ช่างมันเถอะ คิดอะไรมากแล้วมากับ
ไม่ไอเจน
กูดิ
ไอเจนต่างหาก
กู
สกอร์คิวกูสองห้ามึงดูสกอร์
กูสกอร์
นะ
ของเท่ากัน
มีกวนมีการกวนตีนด้วยนะฮะตอนยากกว่าจบเกม โอเคครับตอนนี้ก็ถึงช่วงคุยกับใครคลิปครับ เป็นยังไงบ้างครับมาคลิปคลิปวันนี้ครับไอเกมนี้ครับพี่
วันนี้มันช่างเซ็งจริงๆชนะรัวๆ
กูละเซ็งโอ้ยกูละเซ็ง
ใช่ ไม่เอาไม่ลองครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย